ยิ่งเปิดตัวยิ่งหวาน เก๋ไก๋แน็ก ควงเดินป่า หลุดโป๊ะเรียกตัว แถมใส่เสื้อคล้ายกันอีก หรือว่าจะเป็นการเดทครั้งแรกของทั้งคู่ หลังเปิดตัวเป็นแฟน ตั้งแต่นักแสดงสายฮาแน็กชาลี และยูทูบเบอร์ชื่อดัง เก๋ไก๋สไลเดอร์ เปิดใจสถานะตอนนี้เป็นแฟนกันแล้ว ดูเหมือนดีกรีความหวานจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แถมนับวันมีโมเมนต์น่ารักเต้นด้วยกัน และหยอกกันไปมาให้แฟนคลับได้ฟินจิกหมอนอยู่บ่อยๆ ล่าสุด สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก๋ไก๋สไลเดอร์โพสต์คลิปวิดีโอขณะไปเดินป่าด้วยกัน ก็ไม่รู้ว่าการเดินป่าครั้งนี้ จะเป็นการออกเดทครั้งแรกของทั้งคู่หลังเป็นแฟนแล้วหรือเปล่า ซึ่งช่วงหนึ่งของคลิปวิดีโอกลับมีคนหูไวสะดุดเอ๊ะได้ยินเสียงของเก๋ไก๋เรียกแน็กชาลีว่าตัวจนแน็กชาลีรีบหันมาหาหวานใจเก๋ไก๋อย่างเร็ว และเต้นโยกให้หวานใจดู ก็ไม่รู้การที่แน็กเต้นจะแก้เขินหรือเปล่า แถมในคลิปวิดีโอดังกล่าว เก๋ไก๋ยังเล่นหยอกล้อด้วยการแตะแผลของแน็กที่แขน จนแน็กเล่นหยอกล้อกลับด้วยการทำท่าทีเป็นยิง แล้วเก๋ไก๋ก็แตะที่แผลของแน็กอีกครั้ง เหมือนเป็นการกดสวิตช์ต่อ แล้วแน็กยิงต่อ เท่านั้นไม่พอยังมีคนตาดีสังเกต เห็นแน็กกับเก๋ไก๋ซึ่งใส่เสื้อข้างในสีน้ำเงิน และกางเกงเอี้ยมเหมือนกันมาก ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการนัดกันใส่เสื้อคู่สีเดียวกันหรือเปล่าทำเอาชาวเน็ตถึงกับมาความหวานของทั้งคู่เลยทีเดียว จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ